สวัสดีครับ
ไหมกาแฟ นะวันนี้มาถ่ายงาน unicef เดี๋ยวเรามี ขายของมีแหวนมีเสื้อ
ครับ สวัสดีครับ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  ถึงแล้วครับนี่คือเซตของเรานะครับแบบเขาบอกบอสตัน บอสตันหรือว่าบรอนซ์รูปนี้ก็คือที่ คลองเตยนะครับตอนนี้ยัง
อ๋อ
<laughs> อ้วนอยู่
แต่จริงๆแล้วเราก็ไปต่างประเทศมาด้วยใช่ไหม
ใช่เราไปไอ้นี่มาเคนยาครับ
แล้วเราตอนนั้นเราไปช่วยอะไรเขาบ้าง
เป็นกระบอกเสียงให้กับทาง unicef แล้วก็ทางที่เคนยาว่าจริงๆแล้วมีเด็กจำนวนมากนะครับที่ขาดแคลนวัคซีนอาหารอะไรต่างๆเขายังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการรักษาอนามัยการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบ มีน้ำคลำเยอะแยะแล้วเขาก็ปล่อยให้เด็กอะครับเล่นอยู่ในน้ำคลำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าจริงๆมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเด็ก คือเป็นโปลิโอเยอะมากนะครับแล้วก็ขาดสารอาหารเยอะมากก็จะต้องได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับจะต้องได้รับนมแบบสูตรเฉพาะเลยครับเพื่อเร่งแบบสุขภาพให้แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือนำมาให้คนไทยได้ทราบกันว่ามีปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพื่อคนไทยจะได้แบ่งน้ำใจไปให้กับเด็กๆชาวเคนยาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปมาหลายวันเหมือนกันประมาณ5วันครับก็คือสนุกด้วยลำบากด้วยแล้วก็เป็นแบบประสบการณ์ชีวิต อิ่มอกอิ่มใจครับได้ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับ ทาง unicef ทางเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือเติมพลังก่อนถ่ายงาน
ครับ
แค่นี้แหละครับเพื่อน
หิวอยู่งามเยอะ วันนี้ก็ได้ food support มานะครับจากแฟนๆนะครับแล้วก็จากร้านออริจิเป็นอาหารเพื่อสุขภาพก็ต้องขอบคุณพี่หลินนะครับ
อ๋อนี่ทีมเป๊กเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เจอกันนะคะ
ครับผม
โชคดีครับ งานเยอะนะเราอ่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
แฟนคลับก็เยอะมากเลย
ไม่ครับ
คนก็รักคุณเยอะมากเลยอ่ะ
รับอีก
ดีดีดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไปกันครับ
สวัสดีค่ะ
กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วค่ะเสร็จแล้วบ๊ายบายค่ะ
แต่งหน้าเสร็จแล้วเหรอครับ
Yes.
เราจะทำอะไรต่อครับ
รอครับ
ทำไมต้องตัดเล็บอะครับ
เล็บยาวไหมครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวเราต้องใส่แหวนใช่ไหมครับเดี๋ยวมันจะไม่สวยอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องใส่แหวนนะครับแล้วเล็บมันไม่สะอาดก็เลยต้องตัดเล็บ สามารถติดตามนะครับได้ที่ unicef Thailand ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลยดีกว่าครับ ฝากติดตามโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ unicef ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่เจอกันเลย
อีกนิดนึง สวัสดีครับ Peck Palitchoke Official ครับ ฝากโอละลาด้วยนะครับ
ตอนนี้เราทำอะไร
ขายแบบครับตอนนี้เรากำลังขายแบบชื่อว่า Project Promise นะครับของ unicef เป็นโครงการใหม่ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อันนี้เราเปลี่ยนอีกที่แล้วเหรอครับ
เป็นที่แล้วครับเปลี่ยนโลเยอะมากครับ เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายภาพนิ่งกันอีกทีนึงครับแล้วก็ชั้น 4ทั้งวันเลยวันนี้ทั้งวันเสร็จแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ <laughs> บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เย้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็ โอ้โหทั้งวันเลยตั้งแต่เที่ยงจนถึง6 โมงแล้วเนี่ยเห็นใช่ไหมครับว่า กว่าจะได้ออกมาเป็นหนึ่งงานเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับก็ ต้องมีทีมงานหลายฝ่ายหลายขั้นตอนนะครับเราต้องทำ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy กับ episode นี้นะครับและเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันใหม่ episode หน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย